คู่รักที่เขาอยู่ด้วยกันแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแบบเนี้ยค่ะมันมีโอกาสที่ทรัพย์สินเขาจะปนกันและมีปัญหาอะไรยังไงบ้างอะคะอาจารย์
โอเค คู่รักส่วนใหญ่
ค่ะ
ที่คิดว่ามีฐานะแล้วไม่อยากให้ลูกหลานมีปัญหาเรื่องทรัพย์สินก็เลยไม่จดทะเบียนสมรส
ค่ะ
เพื่ออยากให้เป็นของใครของมันถูกไหม
อ่าใช่ค่ะอาจารย์
อ่า ความเสี่ยงมาละ อี พี ก่อนหน้านี้ลองไปดู เราคุยกันว่าสองกรณีมันจะกลายเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมคือหนึ่งร่วมกันทำกิจการด้วยกัน
ค่ะร่วมกันทำมาหากิน
เออ เปิดร้านขายของออนไลน์ลงทุนทำธุรกิจที่ไม่ได้เปิดเป็นบริษัท
ค่ะ อ
แล้วก็ใช้เงินปืนกัน
ม
ไอ้เธอจ่ายเธอรับ
ค่ะ
กับอีกกรณีหนึ่ง อันนี้สำคัญคือ ร่วมกันเลี้ยงดูบุตร
อืม
ไม่จดทะเบียนสมรส ไม่ใช่คู่สมรสตามกฎหมาย
ค่ะ
มีลูกแต่ร่วมกันเลี้ยงดูบุตร การร่วมกันเลี้ยงดูบุตรเหมือนกรณีร่วมกันทำมาหากิน
ค่ะ อืม
กรรมสิทธิ์เงินที่ได้หลังจากร่วมกันเลี้ยงดูบุตร ต่างฝ่ายมีสิทธิ์คนละครึ่ง
ค่ะ อื
เอาละสิปนกันไหม
ม
สินส่วนตัวกับสินสมรสปนกันไหม
ค่ะ
อาจารย์จะขยี้ภาพให้ออก ฝ่ายหญิงอ่ะมีสิบล้าน
ค่ะ
ฝ่ายชายมีแสนหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วฝ่ายหญิงก็ทำมาหากิน
ค่ะ
โดยที่รวยก็ก็เก่ง ได้มาอีกสิบล้านเป็นยี่สิบล้าน
ค่ะ
ฝ่ายชายก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกแล้วกันอ่ะช่วยกันเลี้ยงแหละ
อื
แต่
ม
ฝ่ายชายก็มีเงินเดือนสักห้าหมื่น ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ปรากฏว่าต้องการซื้อบ้านขึ้นมาหลังหนึ่ง
ใส่ชื่อ
ผู้หญิงไหม
ผู้หญิงคนเดียว
เพราะเป็นเงินผู้หญิงถูกไหม
ค่ะ
อ่า พอใส่ชื่อเงินผู้หญิงซื้อบ้านห้าล้าน
อ่า
ก่อนแต่งมีสิบล้าน
ค่ะ
หลังแต่งมีสิบล้าน ซื้อบ้านห้าล้าน คำถามห้าล้านนี้เป็นสินส่วนตัวหรือกรรมสิทธิ์ร่วมของผู้หญิงผู้ชายมีสิทธิ์ด้วยได้ไหม
อ่า
มันเป็นไปได้ทุกกรณีนะ
ค่ะ
ถ้าอาจารย์เป็นทนายของฝ่ายชาย และอาจารย์เป็นทนายโจรแล้วกัน จะเอาเปรียบวันนี้อย่าแยกทางแล้วเพราะว่าฝ่ายชายไปมีเด็กโดนจับได้
อืม
ฝ่ายหญิงเลิก เดี๋ยวมันมีปัญหาเต็มไปหมดเลยนะ เอาประเด็นเรื่องเงินก่อน
ค่ะ
ฝ่ายชายก็บอกว่าบ้านห้าล้านเนี่ยมันเป็นกรรมสิทธิ์ร่วม
ร่วมอ่าเพราะว่าฉันเลี้ยงลูกเธอออกไปทำงานก็คือร่วมกันทำมาหากินร่วมกันเลี้ยงลูก
อ่า ตามคำพิพากษาศาลฎีกา
ค่ะ
บ้านหลังนี้ขายฉันต้องได้สองล้านห้า
อ่า
ผู้หญิงก็ต้องชี้แจงว่าเงินบ้านหลังนี้เอามาจากบัญชีเงินก่อนที่จะคลอดลูกหรือหลังจากคลอดลูก
ค่ะ ค่ะ
ชี้แจงยังไงอะ
ชี้แจงไม่ได้ถ้ามัน
ปนกันไปแล
ปนกันใช้
ว
่
เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติโอ้โห เหนื่อย ฝ่ายชายก็เหนื่อยที่จะฟ้องฝ่ายหญิงก็เหนื่อย
อืม
แต่อยู่ที่ว่าฝีมือทนาย
ค่ะ
ฝีมือใครเชี่ยวชาญเรื่องตัวเลขการเงินที่มาที่ไป
อืม
อย่าไปเสี่ยงเลยสิ่งที่อาจารย์มองก็คือ แยกเลยไหม ถ้าคุณจดทะเบียนสมรสณวันที่จดทะเบียนสมรสคุณเปิดเล่มใหม่
ค่ะ
ถ้าคุณพอมีความรู้แล้วและมีประเด็นเรื่องทรัพย์สินเป็นไปได้คุณแยกบัญชีหลังจากคลอดลูก
ค่ะ
อะไรคือทรัพย์สินที่ทำมาหาร่วมกันคุณใส่อีกบัญชีหนึ่ง
อืม
อะไรที่เป็นทรัพย์สินส่วนตัวพ่อแม่ให้ใส่อีกบัญชี
ก็ใส่อีกบัญชีหนึ่ง
มันจะได้ชัด
อ่า
แล้วคุณจะเอา
ค่ะ
ไปซื้อที่ดินต้องการให้เป็นของใครคุณก็เลือกบัญชี ซื้อตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวยุโรปอ่ะหลักแสนจะใช้บัญชีไหนให้มันหายไป
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมทำไมอาจารย์ถึงบอกโหคิดเยอะอย่างนี้ก็ไม่ต้องแต่งดีกว่า
<laughs>
มันจะมีบุคคลที่สามเข้ามา เพราะคุณปนกันแล้วคุณไม่วางแผน
ค่ะ
แถมไม่ทำพินัยกรรม
อืม
เวลาที่ฝ่ายชายตายไป พ่อแม่ฝ่ายชายจะใช้สิทธิ์ตัวเนี้ยเข้ามายุ่งกับทรัพย์สินฝ่ายหญิง
ยังไงอะคะ
เพราะถือเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมทรัพย์สินที่อยู่ในชื่อฝ่ายหญิง
อ๋อ
มีลูกเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมร่วมกันทำมาหากิน
ค่ะ
ของฝ่ายชายอยู่ในชื่อฝ่ายหญิงไหม อยู่
อื
พ่อแม่ฝ่ายชายได้ไหม
ม
มีสิทธิ์ได้
ค่ะ
ฟ้องเรียกไหม เรียกมั่วละ
อ๋อ ก็ปนกันไปหมด
แค่นี้ก็เริ่มปวดหัวแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
เพราะคิดว่าไม่จดทะเบียนสมรสสบายไม่ต้อง โอ้โห ยิ่งยุ่งกว่าเดิม
หนักกว่าเดิม
และนี่คือสิ่งที่อยากจะเชิญชวนว่าวางแผนกันเถอะ
อืม ค่ะ
นะครับ ใครคิดว่ามีประโยชน์ฝากพิมพ์ว่ามีประโยชน์ให้หน่อย ใครคิดว่ามันก็ไม่ต้องใส่ซีเรียสมันก็แล้วแต่นะครับ แต่ฝากอยากเห็นความเห็น
อืมค่ะ
คิดว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนคุณหรือญาติคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย เพราะมีอีกหลายหัวข้อ
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับการไม่จดทะเบียนสมรสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
เพราะคู่สมรสมีความเสี่ยง ที่ปรึกษาประจำมือขวาคุณ คุ้มค่ากว่าที่คุณคิด โทรเลย ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด สอง ห้า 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 ห้า